ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ขายนะ มาดูรายละเอียดนะคะ
ลาล่าคะพรุ่งนี้เช้าเตรียมตัวเลยนะคะมี
รายละเอียดนะคะ ID Line นะคะ JINK นะ
ทั้งหมด 4 จ็อบด้วยกัน เชาเปิดตัวสนามกอล์ฟใหม่
จุดสกุช้ชี่นะคะ ส่วน Facebook นะคะ ไปติดตามได้ที่ปณิตาเกตแก้วค่ะ
10 โมงไปรายการเมาส์ตลาดแตกที่สถานี แล้วบ่าย fitting ละครใหม่
เราไปชม
ส่วนเย็นมีงาน
สกุชชี่ที่ขายกันเลยค่ะ
ถ่ายแบบการกุศลฮอตน่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ตอนนี้เรารับมา2 ชิ้นเท่านั้นนะคะ
ทีมงานเขายังไม่ firm มาเลยอ่ะ
ราคา 20 บาทนะคะ 2 ชิ้น 40 บาทนะคะ มาดูชิ้นแรกนะคะที่เราขาย
ทีมงานเขายังเก็บไว้เป็นความลับอยู่อะสิเขาอยากได้
ชิ้นแรกก็จะเป็น
feel สดๆเขาอยากให้เจอกันตอนถ่ายเลย
ขนมปังหัวใจนะ
ตอนนี้ในโลกออนไลน์อ่ะโอ้ยเขาแชร์รูปกันเต็มไปหมด
นี่มีสโลให้
แค่หัวแข่งหม้อ
เลยล่ะ 1.8 ล้านทีเดียวเชียว
เป็นแพ็กเกจให้
มาอ่อนนะผายกระเถยเนาะ
หล่อมากเลยนะ ขนาดได้
แกแท้มา
สโลนะคะ ขออนุญาตบีบนะ
บอยปีชดาแม่นี่เนาะ
อุ้ย
นั่นก็
การกุศลน่ะ
แกอย่างนี้นะงามเนาะ
เป็นโครงการน่ะอนุรักษ์ป่า
เราก็ได้
ราคา 20 บาทนะ
โครงการวิมานสีเขียวนั่นแหละ
ต่อไปเป็น
ไปนะ
Hello Kitty Godetama หรือ
ไม่ได้ตังค์นะ
Godetama นั่นเองนะคะ ไม่สโลแต่หอมเลยนะ
คิดมากเจว่าลาล่าควรจะไป เพราะว่างานเนี้ยถึงไม่ได้ตังค์แต่เราได้ภาพ ยิ่งหนังเรื่องใหม่เรากำลังจะลงโรงแล้วด้วย
นี้อยู่ราคา
ควรจะไปนะ
20 บาทเท่านั้นนะคะ
มันจะได้เป็นภาพลักษณ์จากนางเอกขาวี
ค่ะ
เป็นนางเอกรับปาก
รับโอนปอนอนะคะ
เลอค่ามากอ่ะ
รับโอนทางตู้ ATM นะคะ
โอเคไหม
มาดูรายละเอียดอีกรอบนะคะ รายละเอียดนะคะ ID Line
ที่ธนา พิษพักเลย
นักข่าวชอบ
JINK
ถ้ามีหม้อดีบ่ต้องนั้นแต่ถ้าหม้อเขา
ข่าวแบบเนี้ย
จุด squishy เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ซีดถ้าซีดไปแล้วมันจะตับ เต็มสกปรก
Facebook ปณิตาเกตแก้วค่ะ
มันบ่คือหม้อบ้านเฮา
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะกับ
หม้อแถวนี้นะ ถ้าหม้อบ้านเฮานี่มันบ่ธรรมดาเลยนะ
สำหรับสกุชชี่ที่ขายนะคะ บ๊ายบายนะอย่าลืมไปติดตามใน
จับเส้นตับตับได้อยู่
Facebook ในนี้เลยนะคะ
แต่แถวนี้บ่มั่นใจดอกแต่ว่า
และไปกดไลค์ให้เราด้วยนะกดไลค์ subscribe ให้เรานะคะ
แนะนำให้ไปซีดยาฆ่าเส้นรถนะ เดือนสองมื้อ
ส่วน ID Line ดูตามนี้ได้เลยนะคะ ID Line JINK จุดสกุชชี่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮะ